คูณสิบสิบเอ็ดล้าน โอ้โหขุดดิครับ มีกระรอกอยู่ด้วย โอ้โหยกดีเกินทุกคน โอ้โห โอ้แม่เจ้า โอ้โห โอ้โห เยอะเกิน โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Coin Master อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็อ่าเราได้สปินมาฟรีนะครับจากโค้ดนะครับ ตอนนี้ถ้าใครยังไม่มีก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับ ผมกดได้นะครับโอเควันนี้เราก็จะมาปล้น สิบสอง ล้านนะครับ คุณห้ามเลย จัดไปล่อหมูออกมาครับทุกคน คือแบบว่าเราต้องล่อหมูตอนนี้เรามีร้อยกว่าสปินแล้วนะครับ เราต้องล่อหมูออกมา สิบสอง ล้านอยู่แค่เอื้ออุ้ยอุ้ยหมูหมู ลืมลืมกระลอกทุกคนแบบโอ้โห โอ้โหได้กล้อง โอ้โหลืมกระลอกให้ตายเถอะโรบิน หมูแปดล้านโอเคโอเค โอเคสิบล้านครับผมคุณนะโอ้โห เท่าไหร่อ่ะโอ้โหห้าสิบล้านโอ้โหทุกคนห้าสิบล้านครับ โอ้โหกำลังบ่นอยู่เลยอ่ะ โอ้สิบสองล้านให้ตายเถอะ ได้สปินฟรีห้าสิบครับโอเค ห้าสิบล้านนั่นเนาะจ้า โอเคไปต่อครับทุกคน โอ้ได้เงินอีกแปดแสน จะโดนปล้นไหมเนี่ย คือแบบว่าโชคดีเกินยังแบบกำลังบ่นแบบกำลังบ่นเลยอ่ะ เราจะน่าได้เลื่อนบ้านนะครับทุกคน เราต้องเลื่อนบ้านให้ได้วันนี้ ภารกิจของเราคือการ เลื่อนบ้าน ให้ได้นะครับ สิบล้านเก้าล้าน ไว้ไม่พอ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้ว เราให้เจ้า กระลอกน้อยก่อน ฟ็อกซี่ไปเลยฟ็อกซี่คูณสิบไปเลย อืมอืม พออย่างทอมาครับ ผ่าหัวแตก โดนไปสิโอ้โหผมหายเชียว คูณสิบ โอ้โหเก้าล้านโอเค โอ้โหลูกโป่ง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 ฟรีครับลูกโป่งฟรีจากสปินครับลูกโป่ง โอเคได้อะไรเนี่ย อืมภารกิจเราคือการเลื่อนบ้านนะครับทุกคน คือแบบถ้าเราเลื่อนก็คือแบบภารกิจเราสำเร็จอะ ประมาณนั้นนะครับ จะเลื่อนได้ไหมอุ้ยน่าจะเลื่อนได้สบายสบายอะหวานหมูอะโอ้โห อะไรจะโชคดีขนาดนี้อะเพื่อน <laughs> บ๊ายบายจ้า ไปแล้วจ้า <laughs> ไปแล้วครับผมมาเม็กซิโกแล้วโอ้โห เปิดการ์ดไป โอ้ยเหลือแสนเดียวเองอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะโอ้โหโอ้โหตัวสิบอย่าหวังเลยนะจ๊ะ ตัวสิบพี่ไม่กดหรอกจ้า เนี่ยกดโชว์ไปหนึ่งทีวะ ไปบนนั้นรายวันดีกว่า ได้แหละครับ ยี่สิบล้านยี่สิบล้าน ไป ยี่สิบล้านหนึ่งผลงานเจ็ดสิบเอ็ม อีกนิดเดียว มันต้องหยุดถึงหนึ่งเจ็ดโอ้โหว่าแล้วเชียว ให้ตายเถิดโรบิน แค่นี้ก็พอใจแล้วครับทุกคน เราไป สร้างกันดีกว่า สร้างไป หนึ่งผลงานไป โอ้ย โอ้โหมันช่างโชคดีเหลือเกินอ่ะคือแบบว่าเพิ่งเปิดเกมมาก็ได้แล้วอ่ะโอ้โหคูณสิบเนี่ยเหลือก็มีแบบกระโหลกกะลาปะ โอ้สิบเอ็ดล้านดูดิโอ้โหมันแบบว่าทำให้เราเนี่ยทำให้เราโลภอ่ะล้านมาสิครับสิบเอ็ดล้านโอ้โห คูณสิบสิบเอ็ดล้านโอ้โหขุดสิครับมีกระรอกอยู่ด้วยโอ้โหโชคดีเกินทุกคนโอ้โห โอ้พระเจ้าโอ้โห โอ้โห เยอะเกินเยอะเกินโอ้โห โอ้โหสิบห้าคูณสิบ โอ้โหร้อยห้าสิบล้านโอ้โห โหแบบว่าเยอะเกินทุกคน โอ้โหคือเยอะที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยหมุนมาแล้วนะครับ ดูดิยังสปินฟรีอีกอะโอ้โหรีบสร้างด่วน อย่าเพิ่งมีคนมาปล้นนะจ๊ะ ไปแล้วเราไปสร้างดีกว่า อุ๊ยโดนไปสามสิบสามล้านเฮ้ย มาบังทำไม โอ้โหโดนไปสามสิบสามล้าน ให้ตายเถอะ ทำไมเจ้าทำอย่างนี้ ข้าอุตส่าห์ไปปล้นคนอื่นเขามา เจ้าทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ โอ้โห เลื่อนเลยครับผมเลื่อนบ้านเลย โอ้โหสบายเกิน โอ้เหลือสี่สี่สิบล้านอ่ะ โอ้โหเลื่อนบ้านแล้วบ๊ายบายครับเม็กซิโกจ้า ไปแล้วจ้า มาแล้วครับป่าแห่งเวทมนต์นะครับโอ้โห โอ้โหร้อยห้าสิบล้านแตก แตกได้ไงอ่ะทุกคนคือแบบว่าโชคดีเกินอ่ะโอ้ พอละวันนี้วันนี้นอนสบายแล้วครับทุกคนโอ้โหนอนสบายแล้วอ่ะบอกเลยโอเคนะครับใครที่อยากได้ลิงก์นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอคลิปหน้าแล้วกัน โอ้โหร้อยห้าสิบล้านแตกคือแบบว่านอนหลับตาแบบ ได้หลับตาเต็มอิ่มแล้วอ่ะทุกคนโอเค โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับ บาย